สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของคนที่คุณรักคือสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะสำหรับผู้ป่วยที่สูญเสียความสามารถในการเดิน หรือผู้สูงอายุที่มีปัญหาสุขภาพ ทำให้เขาสูญเสียอิสรภาพ ช่วยเพิ่มความเป็นอิสระและคุณภาพชีวิตให้กับคนที่คุณรัก ด้วยวีลแชร์ไฟฟ้า Inspire เซเว่นทีน ตัวช่วยสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกในการเคลื่อนที่ ได้ออกไปทำกิจวัตรประจำวันได้อย่างอิสระ ส่งผลดีต่อสุขภาพจิตในระยะยาว เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพื่อให้คนที่คุณรักกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง วีลแชร์ไฟฟ้า รุ่น Inspire เซเว่นทีน ใช้งานง่าย ใช้เพียงตัวควบคุมจอยสติ๊กที่มีปุ่มเปิดปิด ปุ่มเพิ่มลดระดับความเร็วได้ ห้า ระดับ ปุ่มแตรสำหรับส่งเสียง ปุ่มไฟฉายสำหรับส่องแสงสว่างในที่มืด สามารถหักเลี้ยวได้ เก้าสิบ องศา ใช้ในที่แคบได้ดี และคันโยกบังคับทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ตีวงเลี้ยวได้แคบ ช่วงเข้าโค้ง วีลแชร์จะลดความเร็วอัตโนมัติ ป้องกันอุบัติเหตุ วีลแชร์ไฟฟ้า Inspire เซเว่นทีน โครงสร้างรถมีความแข็งแรง ทนทาน แต่น้ำหนักเพียง สิบเจ็ด กิโลกรัม สามารถรองรับน้ำหนักผู้นั่งได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม ที่วางแขนทั้งสองข้าง ยกขึ้นได้ เก้าสิบ องศา ทำให้ผู้สูงอายุขึ้นลงวีลแชร์ได้สะดวก แบตเตอรี่ลิเธียม ถอดง่าย น้ำหนักเบา อายุการใช้งานนาน ล้อแม็กอัลลอย ทนทาน มาพร้อมฝาครอบ ใช้งานได้บนพื้นผิวที่หลากหลาย ไม่ว่าจะทางสนามหญ้า หรือแม้แต่ทางลาดสูง ขึ้นลงสะพานได้สบาย เพราะมอเตอร์วีลแชร์มีกำลังไฟสูง มาพร้อมกับเบรกไฟฟ้าอัตโนมัติ เบรกนิ่ง จอดบนทางลาดชัน รถไม่ไหล ปลอดภัยในการใช้งาน อีกทั้งยังสลับโหมดการใช้งานเป็นแมนนวลได้ การพับเก็บวีลแชร์ทำได้ง่ายๆ แค่หนึ่งขั้นตอน พับเก็บวีลแชร์เข้าหากัน และมีด้ามลากในการขนย้าย สามารถพกพาใส่ท้ายรถยนต์คันเล็กได้ ส่วนการกางวีลแชร์ก็ทำได้ง่ายๆแค่หนึ่งขั้นตอนเช่นกัน มอบวีลแชร์ไฟฟ้า Inspire เซเว่นทีน เป็นของขวัญเพื่อแสดงถึงความห่วงใยให้กับคนที่คุณรักได้มีความสุขในการใช้ชีวิตอิสระในทุกๆวัน เปลี่ยนทุกการเดินทางให้เป็นเรื่องง่าย ด้วยวีลแชร์ไฟฟ้า Synergy รุ่น Inspire เซเว่นทีน เพื่อนคู่ใจในการเดินทาง